พระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณหลวงปู่ตื้ออจลธมฺโม พระป่าผู้ทรงอภิญญาฤทธาปาฏิหาริย์ หลวงปู่ตื้ออจลธมฺโมเป็นพระอริยเจ้าที่มีพุทธบริษัทเคารพเลื่อมใสอย่างกว้างขวางทั่วผืนแผ่นดิน มีสานุศิษย์ทั้งพระภิกษุสามเณรและฆราวาสเป็นจำนวนมากทั้งในสยามประเทศ ในราชอาณาจักรลาวก็มีไม่น้อย ที่ศรัทธาหลวงปู่หมดหัวใจทุกชนชั้น หลวงปู่ตื้ออจลธมฺโมเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ตั้งอยู่ในภูมิฐานขั้นสูง ใช้ชีวิตออกจาริกธุดงค์เพื่อบำเพ็ญเพียรภาวนาด้วยระยะเวลายาวนานหลายสิบปี ป่าเขาลำเนาไพรเถื่อนถ้ำทุกสถานที่ท่านจาริกไปถึงหมดจดจำไม่หวาดไม่ไหว การนำชีวประวัติสมัยแรกเริ่มของหลวงปู่มาเรียบเรียงนำเสนอ จึงมีเพียงให้อ่านกันพอเป็นคติธรรมแก่อนุชนรุ่นหลังสืบไป ผิดพลาดประการใดหรือว่าขาดตกบกพร่องถือเป็นความรู้เท่าไม่แจ้งตลอดของผู้เรียบเรียง ประวัติของหลวงปู่ท่านมีนามเดิมว่าตื้อนามสกุลปาลิปัต เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2431 ตรงกับวันจันทร์ที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ หรือวันขึ้น3ค่ำเดือน 3 ปีชวด สำริดศก จุลศักราช 1250 ที่หมู่บ้านคาตำบลบ้านคาอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม บิดาชื่อนายปา มารดาชื่อนางปัด มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน7คน ชาย5คนหญิง2คน นายตื้อเป็นบุตรคนที่5พี่น้องทุกคนถึงแก่กรรมไปหมดแล้ว นายตื้อซึ่งบรรพชาเป็นพระภิกษุสงฆ์ ต่อมาเป็นพระอริยสงฆ์ที่ผู้คนเลื่อมใสศรัทธากันทั่วทั้งแผ่นดิน คือหลวงปู่ตื้ออจลธมฺโม ก็เข้าสู่แดนนิพพานไปแล้วเช่นเดียวกันเมื่อเวลา 19:05 น.วันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2517 สิริรวมอายุไขทั้งหมด 86 ปีบวชอยู่ 66 พรรษา ตอนเป็นฆราวาสลูกชาวนา นายตื้อมีจริตนิสัยใจคอเรียบร้อยและความสงบ เป็นคนกล้าหาญชาญชัยผิดจากลูกบ้านเดียวกันทั่วไปไม่เกกบเรกเกเรแต่ใครจะมารังแกกันไม่ได้ มีความสุขุมคัมภีรภาพไม่หูเบาผู้ใดพูดจาประการใดไม่มีเชื่อง่ายๆเว้นเสียแต่พิสูจน์ให้เห็นเนื้อแท้ว่าจริงจึงจะยอมเชื่อ เมื่ออุปสมเป็นพระภิกษุสงฆ์ ลักษณะทั้งหมดที่กล่าวถึงโดยเฉพาะเรื่องการพูดจาโผงผางตรงไปตรงมาและความกล้าหาญชาญชัย จึงเป็นลักษณะเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครกล้าเลียนแบบ มีสิ่งที่พึงสังเกตว่าคนในตระกูลของท่านทุกคนล้วนใฝ่ใจในทางธรรมทั้งสิ้น ต่างเข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ที่เป็นหญิงก็บวชเป็นชีตราบชั่วอายุไข นายตื้อเองเป็นศิษย์วัดตั้งแต่ยังเยาว์วัยอยู่กับวัดกระทั่งบรรพชาเป็นสามเณรผู้ใฝ่ใจในการศึกษาพระธรรมคำสอน เมื่อนายตื้อเข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ตอนนั้นบวชเมื่ออายุ 21 ปี การบรรพชาหนแรกเป็นพระภิกษุฝ่ายมหานิกายนานถึง 19 พรรษา ครั้งที่สองได้ยติเป็นพระภิกษุฝ่ายธรรมยุติกนิกายจวบเข้าสู่พระนิพพาน นับได้อีก 46 พรรษา รวม2ครั้งเป็นจำนวน 66 พรรษาคืนเมื่อหนึ่ง ก่อนหนุ่มน้อยตื้อจะอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ได้นิมิตฝันไปว่า มีผู้ชายนุ่งขาวห่มขาวเรียกกันว่าชีปะขาวสองคนได้เดินเข้ามาหา ชีปะขาวคนหนึ่งแบกครกหิน ชีปะขาวที่เดินตามมาถือสากหินอยู่ในมือ เมื่อมาหยุดอยู่ตรงหน้าได้วางครกและสากลงที่พื้นดินสากวางอยู่ในครก ชีปะขาวคนแรกกล่าวขึ้นว่า ไอ้หนูน้อยเอ็งยกสากหินนี้ออกจากครกไหวไหม หนุ่มน้อยตื้อเห็นสากหินไม่ใหญ่กระไรนัก จึงตอบชีปะขาวไปว่า เสาต้นไม้ใหญ่ๆผมยังแบกปลิวด้วยลำพังคนเดียว นับประสาอะไรกับสากหินอันแค่นี้ทำไมจะยกไม่ไหว กล่าวจบ ก็เดินตรงเข้าไปจับด้ามสากเพื่อยกขึ้น ปรากฏว่า สากหินอันไม่ใหญ่เท่าใดหนักราวกับต้นตะเคียน พยายามยกเท่าไหร่ก็ยกไม่ขึ้น ยกสองครั้งจนเหนื่อยหอบ รวบรวมพละกำลังยกเป็นหนที่สามสามารถยกสากหินที่หนักเหมือนโขดหินทั้งก้อนได้สำเร็จ ยกได้แล้ว จึงพบว่าตนเองมีเรี่ยวแรงพอที่จะยกได้สบาย จึงใช้สากหินตำลงไปในครกหิน ปรากฏว่ามีข้าวเปลือกอยู่เต็มครกหินตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ได้ตำต่อไปเรื่อยๆ รู้สึกเพลิดเพลินดีจนข้าวเปลือกกลายเป็นข้าวสารไปหมดสิ้น ร่างของชีปะขาวสองคนจึงอันตรธานหายวับไปทันที พริบตาเดียวกัน มีพระมหาเถระก้าวเดินตรงมาหาสององค์ อากัปกิริยาสำรวมระวัง ลักษณะองค์อาจสง่าดูน่าเลื่อมใสศรัทธา ร่างห่มจีวรของพระมหาเถระทั้งสอง มีรัศมีเป็นแสงสว่างนวลใยเย็นสบายตา เพียงแค่เห็นก็เชื่อมั่นว่าเป็นพระผู้วิเศษระดับเหนือโลกเหนือจักรวาล พระมหาเถระทั้งสองที่มีรัศมีแผ่ซ่านออกจากร่างกายน่าอัศจรรย์นั้น กล่าวอย่างเมตตากับหนุ่มน้อยตื้อว่า เจ้าหนูน้อย เจ้านี้มีกำลังแข็งแรงมาก พูดเท่านั้นพระมหาเถระทั้งสองรูปก็ปรารถนาการไป หนุ่มน้อยตื้อสะดุ้งตื่นขึ้นฉับพลัน จดจำนิมิตฝันได้แม่นยำไม่ลืมเลือน รุ่งขึ้น หนุ่มตื้อนั่งทบทวนความฝันรู้สึกเป็นเรื่องแปลก เพราะจดจำได้เหมือนเจอด้วยตาเนื้อไม่ใช่หลับฝัน เชื่อว่าฝันอย่างนี้ต้องมีเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในชีวิตตนเองไม่ช้าก็เร็ว ขณะไล่ควายออกไปสู่ทุ่งนา อันเป็นกิจวัตรของหนุ่มลูกทุ่ง ย้อนระลึกถึงฝันอันแจ่มชัดของเมื่อคืน ทำให้จิตใจเยือกเย็นชุ่มชื่นอย่างประหลาด นึกอยากกลับไปเข้าวัดบวชเรียนอีกหน ตั้งแต่สึกจากสามเณรแล้วห่างเหินเรื่องทางวัด เนื่องจากมีงานไร่นาต้องทำกินเวลาไปเสียหมดสิ้น ก่อนพลบค่ำไล่ควายเข้าคอกแล้ว บิดามาร้องเรียกบอกว่าปู่ชื่อสิมมาหาตั้งแต่ตอนกลางวัน ปู่สิมในที่นี้ไม่ใช่หลวงปู่สิมพุทธาจโร หนุ่มน้อยตื้อจึงรีบกินข้าวมื้อเย็นแล้วรีบไปพบปู่สิมที่บ้านของปู่ ทันทีที่พบกัน หนุ่มน้อยตื้อตกตะลึงงงงันเพราะคาดไม่ถึง ปู่สิมรออยู่พร้อมด้วยไตรจีวรและบาตรมีเครื่องบริขารใส่พานใหญ่เหลืองอร่าม แสดงว่าเป็นเครื่องจัดเตรียมไว้บวชพระภิกษุสงฆ์ หลังจากพูดคุยกันทราบความจริงว่าปู่ต้องการบวชพระสักองค์หนึ่ง ยังหาคนบวชให้ไม่ได้ นึกไปนึกมา เห็นมีแต่หนุ่มตื้อแต่ผู้เดียวที่สมควรจะบวชให้ปู่สัก1 พรรษาหรือบวชสัก7 วันก็ยังดีถมเถ หนุ่มตื้อปลาปลื้มยินดีจนน้ำตาไหล เมื่อตอนกลางวันอยู่กลางนาจิตใจคิดถึงเรื่องบวชอยู่ก่อน ตกเย็นปู่สิมเรียกไปหาที่บ้าน ตระเตรียมเครื่องบริขารไว้ให้แล้ว ข้อติดขัดมีอยู่เพียงฤดูนี้เป็นฤดูทำนาครอบครัวต้องการแรงงานจากคนหนุ่มแข็งแรงช่วยหว่านไถ รีบกลับจากบ้านปู่ไปบอกข่าวเรื่องปู่จะให้บวช น่าอัศจรรย์ว่า บิดามารดากลับสนับสนุนให้รีบบรรพชาอนุโมทนาในกองการกุศลของลูกชาย ไม่เรียกร้องให้ลูกชายช่วยลงแรงทำงานหนักอย่างบ้านอื่น ตกลงหนุ่มตื้อได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีพระอุปัชฌาย์คารบวชให้ที่อำเภอท่าอุเทน บวชเสร็จ ได้กลับมาอยู่ตำบลที่อยู่เดิม1 พรรษา ออกพรรษาแล้วเดินทางไปเรียนวิชาธรรมะที่วัดโพธิชัยอำเภอท่าอุเทน เรียกในสมัยนั้นว่าเรียนนามมูลกระจาย ซึ่งเรียนรู้ยากเย็นแสนเข็ญในยุคกระโนน ผู้ใดกัดฟันเรียนจะจบหลักสูตรจะถูกผู้คนยกย่องเปรียบเสมือนนักปราชญ์ราชบัณฑิตทีเดียว พระภิกษุตื้อเรียนบาลีสนธินามและมูลกระจาย4 ปี จบหลักวิชาจากสำนักวัดแห่งนั้น จึงกราบลาพระอาจารย์กลับมาสู่วัดบ้านคาดังเดิม แต่พระภิกษุตื้อรู้สึกว่าวิชาที่ร่ำเรียนไม่ทำให้หูตากว้างไกลรู้แค่ตัวหนังสือในตำรา ต้องการเสาะหาสำนักอันทรงคุณประเสริฐกว่าเช่นสำนักที่สอนวิชาในเมืองหลวงคือเมืองบางกอกแห่งแผ่นดินสยาม คิดเสร็จสรรพชักชวนพระสหธรรมิกให้เห็นดีเห็นงามแล้วพากันออกเดินทางจากวัดบ้านคา จาริกฝ่าดงดิบแดนกระดานอันน่าสะพรึงกลัวหมายใจเอาจังหวัดอุดรธานีเป็นจุดหัดเดินเริ่มต้น ถึงเมืองอุดรแล้วค่อยมองหาช่องทางลงไปยังเมืองหลวงของสยามประเทศ เมืองอุดรธานียุคที่พูดถึงยังไม่มีหนทางให้สัญจรด้วยรถลาไปไหนมาไหนใช้ทางเกวียนเป็นหลัก ทางเกวียนมีขาดขาด ภาคอีสานเมื่อร่วม100 ปีก่อน คืบก็ป่าศอกก็ป่าตั้งแต่ป่าโปร่งเข้าไปถึงป่าดงดิบพยันตราย108พร้อมจะเข้ามาพล่าชีวิตไปจากร่างเช่นสัตว์ร้ายผีเปรตอสุรกายน่าหวาดสยองยิ่งนัก พระภิกษุเพื่อนกัน เดินทางบุกป่ามาแค่เมืองอุดรนึกขยาดหนทางกันดารคิดถึงบ้านจับใจ ทุรนทุรายอยากกลับบ้านตลอดเวลา พระภิกษุตื้อจำต้องพาเดินกลับทางเก่าเพื่อไปส่งเกรงพระสหธรรมิกจะเจอสิ่งน่าหวาดเสียวเป็นต้นว่าเสือขนาดมหึมาคาบควายไปกินได้อย่างสบาย เดินกลับกันสองรูปถึงอำเภอหนองหานพบกองเกวียน กำลังมุ่งหน้าไปยังบ้านขา จึงฝากพระเพื่อนรูปนั้นเดินทางกลับบ้านขาจังหวัดนครพนมกับกองเกวียน เสร็จธุระสิ้นห่วงหมดกังวลเรื่องพระสหธรรมิก พระภิกษุตื้อมุ่งหน้าย้อนกลับอีกหนเข้าสู่จังหวัดอุดรธานีเพียงลำพัง บุกป่าฝ่าดงเป็นว่าเล่นทั้งไปทั้งกลับ ถึงวัดโพธิสมภร ซึ่งยุคโน้นยังเป็นแค่วัดเล็กๆตัวจังหวัดก็ยังเป็นเพียงชุมชนกระจุกใหญ่กระจุกหนึ่ง ซึ่งอยู่กันโดยมีป่าดงพงไพรล้อมรอบเส้นทางไปมาหาสู่มีทางเกวียนอย่างเดียว รถยนต์คือสิ่งแปลกประหลาดไม่มีใครเคยรู้จัก พระภิกษุตื้อเข้าพักที่วัดโพธิสมภร เมื่อตรีตรองดูตั้งแต่อยู่ในระหว่างเดินทางมาและเดินทางกลับไปส่งพระเพื่อน ป่าอันน่าสะพรึงของผู้อื่น เป็นสถานที่สงบวิเวกถูกจริตของพระภิกษุตื้อเหลือประมาณ เกิดความสันโดษพอใจในความสงบเยือกเย็นของป่าเขาพงไพร มีความปรารถนาจะหลีกเร้นจากผู้คน เพื่อเจริญสมาธิภาวนาให้ตนเองหลุดพ้นไปจากกองทุกข์ในวัฏสงสาร เหมือนนักปราชญ์พบแหล่งให้ศึกษาค้นคว้าหาเหตุผลอันแยบยลลึกซึ้ง จึงไม่ต้องการผละจากแหล่งอันวิเศษสุดนั้นไปเสีย เส้นทางอันยาวไกลจากจังหวัดอุดรธานีไปอำเภอหนองหานซึ่งเดินทางไปและกลับเพื่อส่งพระเพื่อน ได้ช่วยกระตุ้นดวงจิตให้รู้ซึ้งในคุณประโยชน์ของป่าอันเงียบสงัด ความต้องการเข้าเมืองหลวงเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมอันตรธานไปจากใจตั้งแต่เพลานั้น พระภิกษุตื้อตัดสินใจออกจาริกธุดงค์กรรมฐานไปทางจังหวัดหนองคาย การธุดงค์ คือแสวงหาพระสัจธรรมด้วยความสันโดษมักน้อยในเรื่องที่เกี่ยวกับปัจจัยสี่มักน้อยเรื่องอาหารมักน้อยเรื่องที่อยู่มักน้อยเรื่องเครื่องนุ่งห่มมักน้อยเรื่องยารักษาโรค ผู้มักน้อยจำจะต้องมีความเข้มแข็ง มนุษย์มีความมักมากฝังอยู่ในกมลสันดาน มีความอยากเป็นพื้นฐานซ่อนเร้นอยู่ในจิต ความมักน้อยย่อมสวนทางกับความอยาก การตัดความอยากพูดง่ายแต่ทำยากต้องมีความทรหดอดทนฝืนความอยากที่เรียกร้องอยากได้นู่นอยากได้นี่ สิ้นอยากเมื่อไหร่จึงจะเห็นทางสว่างอันเป็นทางไปสู่มรรคผลนิพพานในที่สุด ตัดอยากเรื่องอาหาร คืออาหารใดก็ตามที่บิณฑบาตได้มาทั้งอาหารประณีตและอาหารหยาบรสเลว ให้คลุกเคล้ารวมกันเป็นหนึ่งเดียวอยู่ในบาตรถือว่าอาหารเองก็เป็นปฏิกูลอย่างหนึ่งที่มีไว้หล่อเลี้ยงร่างกาย ไม่พึงติดใจในรสอาหารเพราะติดคืออยาก ตัดอยากเรื่องที่อยู่พาตนเองไปยังสถานที่อันสงบวิเวก ในที่ซึ่งไม่ใช่ที่อยู่เช่นโคนไม้ป่าช้าเงื่อมผาเรือนร้างว่างเปล่าโคจรไปเรื่อยๆไม่ติดแม้แต่เพียงโคนไม้ป่าช้าเงื่อมผาเรือนร้างว่างเปล่า พลากตนเองออกจากที่อยู่เด็ดขาดถือว่าทั้งโลกใบนี้คือที่อยู่ตรงไหนก็เหมือนกันทั้งนั้น ตัดอยากเรื่องเครื่องนุ่งห่ม ใช้เพียงสบงจีวร บางครั้งซักเอาผ้าที่เขาพันศพคนตายในป่าช้าที่เรียกว่าผ้าบังสกุลมานุ่งห่มซึ่งญาติผู้ตายได้อนุญาตให้แล้ว ตัดอยากเกี่ยวกับหยูกยา เจ็บไข้ได้ป่วยพึงอดกลั้น ถือซะว่าการปฏิบัติธรรมกรรมฐานนั่นแหละ คือยาอมตะรักษาโรคกิเลสรักษาโรคทุกทางโลกได้วิเศษนัก กินยาธรรมะแล้วโรคกิเลสจะหายขาดได้ในไม่ช้า ยาที่หมอปรุงให้ไม่พึงใยดี แสดงให้จิตตนเองเข้าใจถ่องแท้ว่าการเป็นพระธุดงค์คือการเป็นผู้มักน้อยรักความสันโดษอย่างแท้จริงยอมตายดีกว่าละพ้นไปจากความสันโดษมักน้อย พระภิกษุตื้อจาริกธุดงค์เรื่อยไปถึงเขตป่าเขาในเมืองลาว อันเป็นเขตป่ามหัศจรรย์มีสิ่งเร้นลับนอกเหนือธรรมชาติแฝงอยู่อย่างลึกลับ ผู้เดินธุดงค์ไม่แน่วแน่ต่อความสันโดษมักน้อย เป็นพระธุดงค์เทียมเที่ยวหาของวิเศษเมื่อผ่านเข้าไปแล้วจะรอดออกมาโอกาสเลือนรางเต็มทน จากป่าในเมืองลาวท่านจาริกธุดงค์ต่อไปถึงป่าในเมืองพม่าอันเป็นป่าสูงดงดิบ มนุษย์น้อยนักจะย่างกลายไปถึงมีมิติประหลาดลึกลับแฝงอยู่เหมือนป่านอกฟ้าป่าหิมพานต์ ท่านเผชิญกับสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวมากมายเรื่องราวการท่องธุดงค์มหัศจรรย์ในดินแดนลี้ลับจะแยกไปเขียนลงในหนังสือแดนลับแลต่างหากจากเรื่องที่เกี่ยวกับพญานาคราช ผ่านจากดงดิบมหัศจรรย์พระภิกษุตื้อ จาริกธุดงค์ลงมายังจังหวัดน่านจังหวัดแพร่หยุดพักการธุดงค์อยู่ในป่าแถบเหนือคือจังหวัดเลย ที่ป่าจังหวัดเลยพระภิกษุตื้อทราบข่าวจากพระธุดงค์ด้วยกันว่า หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระปรมาจารย์แห่งปวงพระธุดงค์พระป่ากับท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันโท พำนักอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่สอนและอบรมกรรมฐานอยู่ที่นั่น พระภิกษุตื้อปิติยินดีที่ได้ทราบข่าวของพระปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ผู้เป็นพระสหธรรมิก เพราะดำริมาช้านานว่าปรารถนาจะฝากตัวเป็นศิษย์องค์พระปรมาจารย์ของพระธุดงค์กรรมฐาน ท่านรีบออกเดินทางจากเมืองเลยผ่านมาทางลมสัก พิษณุโลกลำปางเนิ่นนานหลายวันกว่าจะถึงจังหวัดเชียงใหม่ พระภิกษุตื้อได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ที่วัดเจดีย์หลวงทันทีที่เดินทางไปถึง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต มีความยินดีที่พระภิกษุตื้ออุตส่าห์บุกป่าฝ่าดงมากราบฝากตัวเป็นศิษย์กล่าวว่า มีพระและสามเณรพูดถึงท่านตื้ออยู่เสมอว่าเป็นผู้มีความมักน้อยภาคเพียรกล้าแข็งในทางธรรม จากนั้น หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้ยติให้พระภิกษุตื้อเข้าเป็นฝ่ายธรรมยุต มีท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านพระครูตรีพิสารคุณเป็นพระกรรมวาจาจารย์และท่านพระครูนทีศรีเป็นพระอนุสาวนาจารย์ พระภิกษุตื้อเปลี่ยนจากมหานิกายมาเป็นพระธรรมยุต ตรงกับปีพุทธศักราช 2468 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 6 ตอนนั้นพระภิกษุตื้ออายุได้ 37 ปี ที่วัดเจดีย์หลวง พระภิกษุตื้อได้รับการอบรมวิปัสสนากรรมฐานจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอย่างเข้มงวดกวดขันเอาจริงเอาจังเป็นเวลาหลายเดือน มีความเจริญรุดหน้าในทางธรรมอย่างใหญ่หลวงสุดประมาณ